สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวกันก็คงจะเริ่มต้นที่หลังเกมฟุตบอลช้อปปี้คัพหรือว่าสโมสรชิงแชมป์อาเซียนในกลุ่ม B นะครับนัดแรกของแบงคอกที่บุกไปเยือนยะโฮดารุนทักซิมทีมจากมาเลเซียที่เตะไปแล้วเกมแรกเปิดบ้านเอาชนะไลออนซิตี้เซลเลอร์จากสิงคโปร์ไป 3-1 โดยเกมนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับหลังจาก 9 ปีก่อนเนี่ยยะโฮเคยบุกไปเอาชนะจุดโทษในเกมรอบ Preliminary หรือว่าการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟของโซนอาเซียนถึงสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในยุคของกุนซืออย่างมาโนโพกิ้งหลังจากเสมอกันใน 120 นาที 1-1 แล้วยะโฮเนี่ยเฉือนจุดโทษไป 5-4 ก็เป็นว่าภาพของทั้ง 2 ทีมเนี่ยเปลี่ยนไป BU สมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มของไทยลีกเหมือนกันนะครับวันนี้ก็แปรเปลี่ยนยังเป็นทีมยักษ์ใหญ่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ทุ่มเหมือนสมัยก่อนพยายามใช้นักฟุตบอลตามงบประมาณที่ลดลงทุกปีของบอร์ดบริหารแต่ก็ยังมีคุณภาพอยู่ด้วยตัวของโค้ชแบนแล้วก็การดึงดูดนักเตะหลายคนที่มีดีกรีทีมชาติเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งทีมแม่เหล็กที่อยู่ในหัวตารางโดยตลอดส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านยะโฮกลายเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของอาเซียนแล้วก็ผูกขาดการคว้าแชมป์ในลีกของมาเลเซียแบบต่อเนื่องสร้างสนามฟุตบอลสร้างศูนย์ฝึกและก็ดึงนักเตะที่มีดีกรีในระดับสูงที่เคยเล่นในเวทียุโรปมาเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสโมสรซึ่งตัวจริงของทั้ง2ทีมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ rotation นะครับเนื่องจากช่วงเวลานี้มีโปรแกรมหนักกันทั้งนั้นเลยครับโดยเฉพาะทีมที่มาเล่นในรายการนานาชาติเนี่ยส่วนใหญ่จะเตะ5ถ้วยทั้งบอลลีกภายในประเทศ3แล้วก็บอลถ้วยอาเซียนช้อปปี้คัพรวมถึง ACL อาจจะเป็น Elite หรือว่า ACL 2ก็แล้วแต่โควต้าของแต่ละทีมฉะนั้นการหมุนเปลี่ยนผู้เล่นก็ต้องอ่านเกมของคู่ต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งให้ขาดด้วยโดยรายการนี้เนี่ยก็โควต้าต่างชาติ7ที่นั่งทางฝั่งของยะโฮก็ถือว่ากินพื้นที่ได้เปรียบไปแล้วประมาณ3ที่นั่งจากการมีตัวโอนสัญชาติอย่างกองหลังก็ยอนอิลาซาบาวกองกลางก็มีเอ็กตอร์เอเวลแล้วก็ศูนย์หน้าอย่างเจ้าฟิกุเรโดฉะนั้นพอใส่ต่างชาติเพิ่มกลายเป็นอาวุธหนักเพียบเลยนะครับทั้งตัวจริงและก็มีสำรองเก็บไว้อีกก๊อกนึงขณะที่ BU มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยจากโครงสร้างแต่ละแดนจากเกมที่แพ้ให้กับบุรีรัมย์ไป 1-2 โดย3ประสานแดนหน้าเป็นเซยะคุโนริทางซ้ายขวารุ่งรัฐภูมิจันทึกและก็ศูนย์หน้าโมเซนอากัสเซนีและกลายเป็นว่าบอลคู่นี้มันต้องดูกันในระยะยาวปรากฏว่าแบงคอกเนี่ยยุบนะครับแล้วก็เสียประตูในช่วงครึ่งหลังทั้งหมดเลยครับก่อนจะโดนยำไป 4-0 โดยเป็นแฮตทริกของตัวสำรองทีเด็ดอย่างแบ็กซันและก็อีกลูกจากเจ้าฟิกุเรโดซึ่งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็พูดในแนวทางเดียวกันกับที่ผมเห็นนี่แหละครับว่าการยืนระยะเรื่องของความฟิตเนี่ยเด็กทำได้ดีในช่วง 15-20 นาทีแรกพยายามเล่นตามเกมขึ้นไปกดดันคู่ต่อสู้ได้บ้างและก็พยายามจะแก้ไขสถานการณ์หน้างานที่ยะโฮก็กล้าที่จะ pressing ใส่ BU เหมือนกันเอาจริงก็ยังมองว่าทำได้ดีแต่ว่าหลังจากนั้นระบบความฟิตที่มีปัญหาก็ส่งผลต่อจิตใจคราวนี้กลายเป็นว่าแท็กติกไม่ตอบโจทย์แต่ครึ่งแรกก็ยังเอาตัวรอดได้และคิดว่าสู้ได้ดีแต่พอมาเสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลังลูกทีมก็ออกอาการยุบชัดเจนแล้วก็ ช็อตไปเลยแล้วพอต้องการจะเอาประตูคืนกลายเป็นว่าไปเปิดพื้นที่หลังบ้านให้ยะโฮเนี่ยโจมตีซึ่งคุณภาพในการสวนกลับต้องยอมรับว่าทีมจากมาเลเซียมี speed บอลที่ดีมากแต่จริงๆก็ไม่อยากเอาหัวข้อเรื่องของพละกำลังที่เป็นรองมาเป็นข้อแก้ตัวเพราะว่าโปรแกรมแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติของทีมที่เล่นหลายถ้วยและก็ต้องเสียพลังงานจากการเดินทางการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอหรือว่ายังปรับตัวไม่ได้ซึ่งการเล่นเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันโอเคในมุมโค้ชแบนยังบอกว่าความล้าของร่างกายมีความเกี่ยวข้องยังสามารถพูดกันได้แต่สิ่งที่ตัวเองจะต้องเจอในช่วงเวลาต่อจากนี้ของเดือนนี้ทั้งหมดเนี่ยยังเหลืออีก3เกมที่ต้องเตะทุก3วันฉะนั้นถ้าเกิดจะมาพูดในเกมต่อไปว่าความฟิตไม่ถึงนักกีฬาล้าเกินไปฟื้นฟูร่างกายไม่ทันเนี่ยก็คงจะเป็นการพูดซ้ำแบบเดิมๆฉะนั้นมันต้องแก้ไขคือพยายามจัดการทีมให้ดีขึ้นเพื่อรับมือกับประสบการณ์ใหม่ๆตรงนี้ขณะที่ซิสโก้มุนยอสกุนซือของยะโฮก็พูดเหมือนกันนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยเข้าใจว่า BU ต้องมาเล่นแบบนี้แน่แต่เมื่อทีมแก้เกมได้ตัวเขาก็มีความสุขมากเพราะเป็นวันที่โชว์ฟอร์มได้ดีและทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นสูงมากส่วนแบ็กซอนในมุมเขาเนี่ยรู้ดีว่านักเตะรายนี้ทำอะไรได้บ้างซึ่งตัวนักบอลก็ทำงานหนักมาตลอดและก็เหมาะสมกับทีมเพราะว่าแบ็กซอนไม่ได้รอเพียงแค่การทำสกอร์แต่เขายังคอยช่วยเหลือเพื่อร่วมทีมด้วยซึ่งเขาก็คว้า Man of the Match แล้วก็บอกว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องของการยิงเลยเพราะว่าต้องมองถึงทุกคนภายในทีมก่อนแม้ว่าจะยิงได้เยอะแต่เขายังยืนยันว่ายังไงก็เล่นเพื่อทีมเป็นหลักนั่นเนี่ยผมพากอยู่นะครับแล้วก็เห็นชัดเจนเลยว่าพอเล่นไปสักพักเนี่ยถามว่า BU ผิดแผนไหมผมอาจจะมองต่างจากโค้ชแบนพูดนะครับเพราะจะว่าไปถ้าเกิดผิดแผนเนี่ยช่วงแรกเกมต้องเป็นรองแล้วแต่ว่า20นาทีอย่างที่โค้ชแบนบอกพอ BU เริ่มหมดพละกำลังก็พอจะเห็นชัดว่านักกีฬาดูจะมีความกังวลแล้วก็อยากจะบริหารจัดการแรงเพื่อไปให้ถึงครึ่งหลังจังหวะมันก็เลยกล้าๆกลัวๆและไม่ใช่เพียงแค่ BU จริงๆยะโฮก็เป็นแบบนั้นเขาก็ไม่กล้า pressing สูงใส่แบงคอกเหมือนกันเพราะเขารู้ว่าคุณภาพในการเล่นเกม transition ถ้าเปิดหลังบ้านก็อาจจะโดนแข้งเทพได้เหมือนที่พลาดให้กับบุรีรัมย์ฉะนั้นเกมนี้มันเป็นความละเอียดเพราะพวกเขาเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีในแมตช์แรกเก็บ3คะแนนมาแล้วแล้วมันเป็นเกมในบ้านต่อเนื่องยังไงเนี่ยก็ไม่ควรพลาดและก็ไม่ควรได้เพียงแค่แต้มเดียวด้วยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่อึดอัดจะไล่ก็ไล่ไม่สุดจะรับก็ไม่รับลึกกันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะกันเวลาฝั่งไหนครองบอลอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปตั้งโซนเกมรับในแดนอาจจะมีการเดินขึ้นบนขยับตามคู่บ้างแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่จะขึ้นไปแย่งฟุตบอลด้วยการ pressing เพียงแค่กดดันให้การสร้างเกมหรือบิวอัพจากแดนหลังของแต่ละทีมเนี่ยมันทำงานได้ยากขึ้นคราวนี้พอแรงมันหมดเนี่ยคราวนี้คิดได้มันทำไม่ได้แล้วซึ่งข้อดีก็คือยังไม่เสียประตูก็ทำให้แท็กติกที่โค้ชแบนเตรียมไว้ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันยังสามารถที่จะใช้งานได้เพราะว่าเขาเตรียมการเปลี่ยนตัวไปแล้วแต่ว่าแจ็คพอตมันแตกเพราะว่าดันเสียประตูเร็วมากฟุตบอลมันก็เลยเล่นตามสถานการณ์ไม่ได้แล้วคือถ้าเกิดคู่ต่อสู้ไม่ดันขึ้นมาเนี่ย BU ก็ต้องบุกแต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยผมมองว่ามันคือช่วงที่เป็นลูก1กับลูก2นะครับระหว่างทางตรงนั้นเนี่ย ตอนที่โดนนำอยู่ลูกหนึ่งอ่ะ BU พยายามจะกลับมาเร่งเพื่อตีเสมอแต่พอตีเสมอไม่ได้แล้วโดนลูก2ลงโทษทันทีหลังจากนั้นเนี่ยเกมไม่เป็นขบวนเลยนะครับช็อตไปหมดและก็ไม่ใช่แบงคอกที่พวกเราเคยเห็นเลยนานๆทีนะครับจะเห็น BU เล่นเกมรับไม่มีคุณภาพแบบนี้โอเคตัวเซนเตอร์ทั้งไมอาร์แล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยยังช่วยทีมได้เยอะผมว่ายัง top form แต่ว่าเกมด้านข้างทั้งสองฝั่งต้องยอมรับว่าที่ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยคือนิติพงษ์เสลานนท์ส่วนวันชัยเนี่ยผมว่าเขามีปัญหาเรื่องเกมรับมานานแล้วพอต้องเสี่ยงบุกแล้วเสียบอลกลางทางโดนสวนทุกอย่างจบทันทีแล้วจิ๊กซอว์แต่ละตัวของแบงคอกเนี่ยผู้เล่นมันก็จำกัดนะครับเพราะว่าโควต้าต่างชาติที่ใส่ได้ในรายการนี้ก็เอามาไม่เต็มขาดริจิโรซิฟโควิชและก็เอสอัลฮาร์ฟซึ่งจริงๆเนี่ยเป็น2ตัวทีเด็ดซึ่งโอเคมีการเปิดพื้นที่ให้กับทางเนโบซาโคโซวิชกองกลางตัวใหม่ที่เสริมมาในช่วงตลาดซื้อขายปิดแต่ว่าเอามาลงทะเบียนไว้เล่นในบอลถ้วยสโมสรเอเชียแล้วก็ในรายการนี้แต่ปรากฏว่าเพียงแค่เกมแรกที่ลงสนามแล้วเชิงทรงเทคนิคกำลังดีเลยนะครับดันมาเจ็บซะก่อนก็ต้องเอาวีรเทพป้อมพันธ์ลงไปแทนแล้วเตอร์เนี่ยก็เจ็บอีกในช่วงท้ายครึ่งแรกก็ต้องเปลี่ยนเอาธิติพันธ์ลงไปซ้ำอีกทีหนึ่งมันเลยกลายเป็นว่าเปลี่ยนซ้อนตำแหน่งกันถึง3รอบโดยที่ไม่สามารถจะปรับวิธีการเล่นให้มันไปข้างหน้าได้ต้องมาแก้โจทย์เรื่องของผู้เล่นที่เสียไปพอมันขาดกองกลางตัวรับคราวนี้บอลทางลึกของยะโฮเนี่ยโหไหลเป็นน้ำเป็นท่าเลยเห็นไหมครับเวลายัดเข้าไปให้กับฟิกเกเรโดหรือว่าแบ็กซันเนี่ยถึงตลอดแล้ววิธีการในแมตช์เนี้ยเขาจะปิดเกมด้านข้างของยะโฮก็คือเอาพวกเคียวกะนากามุระหรือว่าปกเกล้าอนันต์เนี่ยไปยืนตำแหน่งแทนแบ็กแล้วก็ดันนิติพงศ์กับวันชัยเนี่ยขึ้นเกมรุกไปซึ่งครึ่งแรกเนี่ยมันจัดระเบียบแบบแผนตรงนี้ได้ดีแล้วเราดูมาเนี่ยเราก็เห็นนะครับว่า BU ครึ่งแรกก็จะเป็นแบบนี้แล้วครึ่งหลังเนี่ยก็จะมาเร่งแต่ปรากฏว่าพอมันเสียทุกอย่างที่ผมบอกไปกองกลางมาเปลี่ยนซ้ำกัน3ตำแหน่งแล้วก็เสียประตู2ลูกเร็วคราวนี้วิธีการที่เตรียมมาพังพินาศหมดเลยยิ่งแก้ยิ่งพันแล้วตัวที่ลงมาของยะโฮแต่ละคนก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเปลี่ยนคุณภาพเกมไปจริงๆยิ่งได้เล่นเกมโต้กลับด้วยเป็นของถนัดเลยอาลิฟไอมานก็ถือว่า top form เล่นกับบุรีรัมย์เนี่ยเงียบเลยนะครับแต่ว่าเจอกับ BU เหมือนคนละคนแล้วก็วิงแบ็กซ้ายอย่างออสการ์อาริบาสคือเป็นแบ็กตัดในที่เล่นแบบสมัยใหม่แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวหลักของทีมในซีซั่นนี้แต่ผมว่าคุณภาพของเขาสไตล์ก็แตกต่างจากโจทานซิลวาแบบชัดเจนคือมันก็เป็นความหลากหลายที่คู่ต่อสู้อาจจะ scout ลำบากนะครับเวลาส่งผู้เล่นแต่ละคนลงมาเดี๋ยวหลัง4บ้างหลัง3บ้างซึ่งผมว่าแท็กติกของซิโก้มุนยอสมันก็มีความ flexible หรือว่ายืดหยุ่นค่อนข้างดีก็กลายเป็นเกมที่ต้องรับสภาพไปและนัดต่อไปเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับหลังจากนี้เอาชนะคู่ต่อสู้ไม่พอต้องยิงเยอะด้วยแล้วก็คงไม่ได้มองถึงการจะเป็นแชมป์กลุ่มแล้วครับต้องมองถึงอันดับ2ซึ่งต้องวัดกันกับ Lion City Sailor และก็นำดิ่งเว้นแต่ว่ายะโฮจะไปตกม้าตายพลาดให้กับทีมใดทีมหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งถึงจะกลับมาลุ้นแชมป์กลุ่มสนุกตอนนี้ก็ต้องรีบกลับไปแก้ไขนะครับเรื่องของร่างกายโอเคต้องฟื้นฟูและก็พยายามหาคนทดแทนให้ได้ซึ่งตัวผู้เล่นมันก็จำกัดอยู่แล้วถึงบอกว่า BU ขนาดทีมใหญ่ขึ้นแต่พอเล่น5ถ้วยสรุปแล้วตรงๆยังไงก็ไม่พอ2แท็กติกวิธีการครับที่เห็นเป็นประจำเลยอย่างล่าสุดเนี่ย ที่แพ้ 0-3 กับเกมเฉิงตูใน ACL Elite รอบ Play-off เนี่ยคล้ายๆกับแมตช์เนี้ยครับพอแก้เกมแล้วไม่เข้าล็อกเนี่ยบอลโค้ชแบนออกทะเลไปเลยเกมนั้นก็โดนไปถึง 3-0 แล้วก็ตัวผู้เล่นเจ็บคล้ายๆกันอย่างแมตช์กับเฉิงตูเนี่ยมาเนลทอมเบียเจ็บพอเปลี่ยนตัวปุ๊บก็โดนยิงปั๊บเริ่มครึ่งหลังมาไม่ถึงนาทีแล้วก็โดนคือเกมรับตอนนี้ทั้ง4ลูกที่เสียกับยะโฮโอเคลูกยิงบางลูกมันมีความยอดเยี่ยมโดยเฉพาะ 1-0 ของแบ็กซันก็ต้องยอมรับว่าสุดยอดมากแต่ถ้าเกิดย้อนไปดูต้นเหตุคือก่อนที่จะยิงประตูเพราะว่าทีมงานและก็นักบอลนั่งดูก็คงจะเห็นนะครับว่าการประกบตัวหรือว่าการตามคู่การ cover พื้นที่การสื่อสารกันในเกมรับจะสอดซ้อนกันยังไงใครจะคุมพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้บียูแย่มากๆในนัดนี้ก็คือขาลากแทบจะเดินตามยะโฮไม่ค่อยขยับเคลื่อนที่เพื่อเอาชนะลายของคู่ต่อสู้ฉะนั้นก็ชัดเจนแหละครับว่าอ่อนล้าจริงๆฉะนั้นไม่ง่ายนะครับในรายการชิงแชมป์อาเซียนที่คนบอกว่าสโมสรไทยแบเบอร์ในขณะทีมจากลีกอินโดนีเซียไม่ส่งทีมมาแข่งขันในซีซั่นนี้เรายังเห็นเลยนะครับว่าการมาของทีมจากมาเลเซียโดยเฉพาะยะโฮก็สร้างความแตกต่างและทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้มันมีคุณภาพจริงๆคิดดูถ้าเกิดต้องเจอกับบุรีรัมย์ในรอบต่อไปมันจะสนุกขนาดไหนส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนามดิ่งแชมป์วีลีกของเวียดนามนะครับที่เอาชนะราชบุรีใน ACL2 เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วก็เอาชนะสวายเรียงทีมจากกัมพูชาไป 2-1 เอาจริงเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะทำได้ดีกว่านี้ด้วยเพราะว่านามดิ่งเนี่ยได้มาโดนใบแดงของมามูดเอดนะครับก็ทำให้สวายเรียงเนี่ยตื่นขึ้นมาดูจะคึกคักมากขึ้นแล้วก็ตีไข่แตกได้จากแพทริกแต่ยังดีที่คุณภาพในการเล่นเกม defense ของนามดิ่งยังเอาตัวรอดได้จากความเขี้ยวที่มีมากกว่าซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าสวายเรียงก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันกับคุณภาพของทีมในฤดูกาลนี้ถ้าตัดคำว่ากัมพูชาออกไปจากความขัดแย้งที่เราไม่โอเคแล้วเอาฟุตบอลเพียวๆมาวางตรงนี้ก็น่าเป็นห่วง BU เพราะว่าต้องไปเยือนด้วยแต่คิดว่าน่าจะเตะสนามกลางอยู่ที่ว่าจะไปจบที่ประเทศไหนแต่เป็นว่าตอนนี้ยะโฮนะครับนำโด่ง6คะแนนชนะรวด2เกมนำจ่าฝูงตามด้วยนามดิ่งแล้วก็สวายเรียงที่มีทีมละ3คะแนนแล้วก็อีก3สโมสรที่ยังไม่มีแต้มนะครับคือ BU และอังซิตี้เซเลอร์และก็ฉานยูไนเต็ดเอาเป็นว่าไม่ต้องมองไกลหรอกครับหลังจบเกมนี้เอาแค่นัดต่อไปกลับมาเล่นไทยลีกเจอราชบุรีเนี่ยโอ้โหก็ไส้แตกแล้วนะครับวันอาทิตย์นี้ต่อด้วยการไปเจอกับเปอร์ซิบบันดุงในศึก ACL 2 วันพุธหน้าแล้วก็สู่สัปดาห์ 5 ตุลาคมเจอกับนครราชสีมาในการบุกไปเยือนแล้วก็เบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติแค่คิดถึงเกมนี้ก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าน่าจะช้ำเลือดช้ำหนองน่าดูสำหรับแข้งเทพเพราะว่าอย่างแมตช์นี้ก็เสียทั้งโคโซวิชวีรเทพป้อมพันธ์และก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่เล่นกันอยู่เนี่ยร่างกายจะเป็นยังไงและจะไปเจ็บซ้ำหรือไปเจ็บเพิ่มในแมตช์ต่อไปหรือเปล่าจากนั้นขยับไปดูราชบุรีนะครับตัวเจ็บที่สโมสรมีการประกาศให้เราได้ทราบแบบชัดเจนเลยก็คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรศิวกรจักขุประสาท2มิดฟิลด์ของทีม ซิดเครและก็เกียรติศักดิ์เจบุดมแบ็กซ้ายทั้ง2คนก็กลายเป็นว่าราชันมังกรเริ่มคิดแผน2แล้วหลังจากที่บุกไปแพ้นามดิ่งในศึก ACL2 เพราะว่าต้องเสริมต่างชาติเข้ามาเอาไว้ใช้ในบอลถ้วยโดยเฉพาะโดยไปคว้าตัวสกอตอาราไดส์กองกลางชาวสกอตแลนด์ที่ตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นแต่ดีกรีก็ถือว่าไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับเล่นอยู่ในลีกของสกอตแลนด์ทั้งดันดียูไนเต็ดดัมบาตันอีเวเนสและก็รอสเคาน์ตี้โดยการดึงตัวใหม่เข้ามาเนี่ยตามระเบียบของ AFC เขามีการระบุชัดเจนนะครับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มผู้เล่นได้5คนโดยไม่ต้องมีเหตุผลอะไรก่อนวันที่31ตุลาคมสำหรับเวทีสโมสรเอเชียไม่ว่าจะเป็น ACL Elite หรือว่า ACL2 โดยที่นักบอลคนนั้นเนี่ยต้องเป็นนักบอลไร้สังกัดนั่นหมายความว่าตัวของสกอตเนี่ยจะสามารถมาลงเล่นในเกม ACL2 และออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแมตช์ต่อไปที่จะเปิดรางรับการมาเยือนของกาบะโอซาก้าได้เลยแล้วก็อาจจะเปิดทางไปถึงรายการอื่นๆภายในประเทศไม่ว่าจะเป็น FA Cup หรือว่า League Cup คล้ายๆกับที่แบงคอกเนี่ยเซ็นเนโบซาโคโซวิชเข้ามาจะว่าไปเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับแผงมิดฟิลด์ตอนนี้ของ BU อ่ะยวบชัดเจนราชบุรีก็พอๆกันนะครับการขาดธนวัฒน์กับศิวกรเนี่ยมันคือตัวหมุนในตำแหน่งเดียวกันแล้วกระทบกับทีมชาติด้วยในรายของกันโอเคราชันมังกรอาจจะมีความได้เปรียบเล็กๆนะครับในการเจอกับทีมใหญ่ในโซนเดียวกันเพราะว่าเล่นเพียงแค่4ถ้วยแต่ดูจากประสบการณ์เตรียมทีมเนี่ยยังไงต้องมีแก้หน้างานแน่นอนยิ่งแพ้ไปแล้วในเกมแรกของ ACL2 อีก5เกมที่เหลือพวกเขาอยากเข้ารอบก็ต้องพยายามเติมแต่งทีมเพื่อมองถึงผลการแข่งขันสำหรับเกมในบ้านให้ได้ประวัติของอาราไดส์ที่เพิ่งจะอายุ27ปีเนี่ยนะครับก็มีโอกาสลงสนามต่อเนื่องในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกเป็นบอลที่เล่นตัวรับแล้วก็เล่น box to box ได้ถือว่ามีความหลากหลายแล้วก็เติมเต็มจุดที่ขาดจริงๆผมไปดูคลิปมานะครับคือเขาสอดไปทำประตูในเขตโทษได้เก่งแล้วก็ลงมาล้วงบอลสร้างเกมจากแดนหลังได้ด้วยหรือแม้แต่จะแย่งบอลก็เป็นหนึ่งความสามารถที่ดีแต่ว่าจะไม่ใช่มิดฟิลด์ hard man ตัดเกมดุดันเหมือนกฤษณนนท์ศรีสุวรรณนะครับผมคิดว่ามันก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่จะมาแทนธนวัฒน์และก็ศิวกรในช่วงที่ทั้งสองคนเจ็บและจะกลับมาได้ทีคือหลังโปรแกรมทีมชาติในช่วงกลางเดือนตุลาคมเลยส่วนอีกหนึ่งข่าวที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอนนั่นคือพลังการนะครับเพราะสุดท้ายพอไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่บอร์ดบริหารอย่างคุณหมอประวัติประธานสโมสรในหวังเอาไว้นะครับว่า3เกมแรกขอ9คะแนนและอยากจะลุ้น top three ในปีแรกที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเลยแต่ว่าล่าสุดหลังจากแข่งไปแล้ว5เกมเนี่ยกลายเป็นว่ามีเพียงแค่3คะแนนเท่านั้นยังไม่ชนะใครจนโดนแฟนทีมอื่นแซวนะครับว่าตอนนี้ก็อยู่อันดับ3แล้วแต่เป็นอันดับ3จากท้ายตารางซึ่งนี่แหละครับคือความจริงที่หลายๆคนจะบอกว่านรกไทยลีกเนี่ยมันไม่เหมือนกับเวทีลีกล่างหรือว่าลีกวันที่ทำฟุตบอลคนละสไตล์กันและด้วยกระแสการกดดันจากแฟนบอลความเครียดของบอร์ดบริหารที่เติมผู้เล่นเข้ามาแล้วก็คาดหวังสูงแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะด้วยนะครับเดือนเดือนนึงเนี่ยผมว่ารวมๆกันทุกอย่างเนี่ย15ล้านต้องมีซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขนี้เนี่ยก็น่าจะน้อยกว่าเพียงแค่บุรีรัมย์ทีมเดียวในลีกเพราะว่าเฉพาะเงินเดือนของทาวเซ่นแล้วก็เกอร์ซันเนี่ยรวมกันก็เกือบ3ล้านแล้วฉะนั้นพอผลงานมาไม่ได้เนี่ยมันก็กดดันเป็นธรรมดาแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องกลับมาตั้งธงกันใหม่นะครับว่าคอนเซปต์ของทีมเป้าหมายที่ควรจะเป็นกับความเป็นจริงเนี่ยมันคืออะไร คราวนี้มันจะสะท้อนออกมาจากแนวทางหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเนี่ยก็ยอมถอยออกมาให้เลยน่าจะไม่ได้ไปคุมซ้อมตั้งแต่วัน2วันที่ผ่านมาแล้วเอาเป็นว่าของเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยนะครับจากสโมสรนักเตะบางคนเนี่ยไม่ได้ซ้อมเจ็บหรือว่าหายกลับมายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยโค้ชไปแล้วเพราะดูทรงเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ลาลูกทีมแต่ตรงนี้มันก็คือวิถีฟุตบอลและผมว่ามันก็เป็นการคาดเดาของทั้งสื่อเองหรือแฟนบอลอยู่แล้วนะครับว่าในช่วง5เกมแรกถ้าเกิดผลงานของพลังการเนี่ยไม่ดียังไงโค้ชเองก็ต้องโดนคนแรกซึ่งผมว่าพี่โอ่งเนี่ยเหมือนเขาก็เตรียมใจไว้แล้วเหมือนกันซึ่งสถานีต่อไปที่น่าสนใจสำหรับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเนี่ยผมก็ทราบมาว่าบางกอก FC เนี่ยสนใจแล้วก็ชื่นชอบในตัวของโค้ชโอ่งมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะประธานสโมสรอย่างคุณพอแล้วถ้าเกิดลงล็อกกันได้ผมว่าก็น่าจะเป็น timing ที่ดีเหมือนกันกับการไปทำทีมในไทยลีก2อีกครั้งหนึ่งซึ่งพี่โอ่งเนี่ยมีคู่มือแล้วก็มีวิธีการอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะลงล็อกที่สุดส่วนทีมพลังการในสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยเจอกับทางลำพูนก็คงให้โค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำที่เป็นโค้ช pro license ที่มานั่งอยู่ใน bench รักษาการพร้อมกับทีมงานที่เหลืออยู่ก่อนจะรอว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นใครที่จะเข้ามาคุมทีมพลังการต่อจากโค้ชโอ่งซึ่งกระแสเนี่ยมันไปทางมิลอสยอกซิกอดีตกุนซือของเมืองทองแล้วก็อุทัยธานีซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็อยู่ที่ไทยแล้วตอนนี้นะครับไปดูเกมตามสโมสรต่างๆก็เหมือนเป็นนัยยะสื่อสารว่าพร้อมจะรับงานตลอดเวลาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป้าหมายของทางมิลอสกับสิ่งที่พลังการอยากจะได้เนี่ยมันคลิกกันหรือเปล่าเพราะผมทราบมาเหมือนกันว่าบอร์ดบริหารเนี่ยถ้าเขาเลือกได้แล้วมีเวลาเขาอยากได้กุนซือ high profile import มาจากต่างประเทศก็ไม่รู้เลยครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะจบยังไงแต่ผมแค่จะบอกว่าการเปลี่ยนครั้งนี้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดดีๆไปเลยแต่ถ้าเกิดแย่ยิ่งหนักกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดจะให้เราเจาะรายละเอียดของโค้ชโอ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยจริงๆพี่โอ่งไม่ได้มีปัญหาในการคุมนักบอลไทยเพราะว่าเด็กหลายคนเนี่ยก็เคยใช้งานกันมาแล้วก็เชื่อมั่นซึ่งกันและกันแต่ว่าตัวนอกตัวต่างประเทศเนี่ยผมว่าบางทีสโมสรก็ดึงมาโดยที่โปรไฟล์เนี่ยมันใช่อยู่แล้วแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับสิ่งที่โค้ชโอ่งอยากจะทำก็ได้ฟุตบอลที่โค้ชโอ่งวางเอาไว้คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ว่าไปคุยกันแบบไหนแต่ที่แน่ผลงานมันฟ้องว่าตอนนี้ในแง่ของสปิริตและก็ทีมเวิร์กมันมีปัญหาไม่งั้นผลการแข่งขันเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าเทียบกับเม็ดเงินในการลงทุนแล้วก็ความสามารถของผู้เล่นซึ่งผมว่ามิลอสเองเนี่ยก็คงจะมีการพูดคุยรายละเอียดเบื้องต้นหลังบ้านกันไปบ้างแหละครับถ้าเกิดตกลงกันได้เมื่อไหร่ก็รับงานถ้าไม่ได้มิลอสก็รอทีมใหม่แต่ผมบอกเลยว่าพลังการจะหาโค้ช import เข้ามาก็ไม่ง่ายนะครับที่จะรู้จักฟุตบอลไทยหรือว่าปรับตัวได้ในเวลารวดเร็วยังไงก็ขอให้ได้โค้ชที่ถูกใจแล้วก็พาทีมกลับมาให้ได้ครับเพราะเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าฟุตบอลไทยมันจะสนุกมากขึ้นถ้าทุกทีมสู้กันด้วยความลงตัวและความสามารถจริงๆไม่ใช่ลุ่มๆดอนๆจากการมีปัญหาภายในส่วนอีกคนครับที่อาจจะถูกหมายหัวมานานเหมือนกันนะครับแต่ว่ากลายเป็นไม่ใช่คนแรกซะแล้วครับยังอยู่ได้นั่นคือจิโน่เลสเตียรี่ตอนนี้ก็ยังคุมซ้อมตามปกติกับอุทัยธานีแต่ถ้าเกิดว่าพลังการเปิดหัวโค้ชโอ่งแบบนี้ก่อนแล้วก็นั่นหมายความว่าการนับหนึ่งของกุนซือที่มีการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในเวทีลีกสูงสุดฉะนั้นอุทัยเองก็อาจจะรอจังหวะด้วยนะครับว่าเขาไม่อยากเป็นทีมแรกที่เปลี่ยนโค้ช ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นจังหวะมันไม่ได้ด้วยเพราะยังหาคนทดแทนจีโน่ไม่ได้แต่ว่ากระแสวิจารณ์ของแฟนบอลเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับว่าอยากให้หาเปลี่ยนใหม่ได้แล้วซึ่งเอาเป็นว่าก็ต้องใจเย็นกันหน่อยครับการเลือกคัดสรรครั้งนี้เนี่ยผมว่าก็คงต้องพิถีพิถันสุดขีดเพราะว่าขนาดเอาจีโน่มาแล้วคิดว่าทิศทางของทีมจะดีผมก็ยังคิดภาพว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่พอรู้ว่ามีปัญหาเรื่องของการพูดคุยสื่อสารกับนักบอลอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็นมาตั้งแต่เมืองทองซึ่งคราวนี้ก็ต้องไปดูว่าธรรมชาติผู้เล่นแต่ละทีมเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าถ้าปรับกันได้เนี่ยก็ไปกันต่อแต่สิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมมันเดินได้คือผลการแข่งขันพอบอลชนะเนี่ยบรรยากาศมันดีขึ้นแต่ถ้าเกิดบอลไม่ชนะก็บอกเลยว่ามันก็บันเทิงอยู่แบบนี้ในทุกๆนัดเหมือนที่อุทัยกำลังเผชิญอยู่ซึ่งโปรไฟล์ที่เสนอเข้าไปส่วนใหญ่ก็เป็นโค้ชต่างชาตินะครับเพราะอุทัยเองเนี่ยถามว่าอยากได้โค้ชไทยไหมเขาก็เคยสนใจโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแต่ผมบอกเลยว่าจะเอาพี่โก้มาทำงานเนี่ยยากมากนะครับโอเคเงื่อนไขข้อเสนอราคาค่อนข้างสูงอาจจะเป็นประเด็นว่าช่วงหลังเนี่ยถ้าเกิดพี่โก้อยากกลับมาทำงานอาจจะไม่ได้รับค่าเหนื่อยเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าพี่โก้มีธุรกิจมีโปรเจกต์มากมายถ้าต้องมาโฟกัสกับไทยลีกที่สถานการณ์ของบางทีมค่อนข้างเครียดเนี่ยผมว่าอาจจะยากแล้วยี่ห้อของโค้ชซิโก้เนี่ยจะให้ลงมาเสี่ยงทำทีมผมว่าค่าตอบแทนสุดท้ายก็ต้องสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าโค้ชซิโก้ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินฉะนั้นถ้าจะให้ลงมาท้าทายก็ต้องจ่ายในราคาที่เหมาะสมมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้ถูกพับเก็บไปแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเกมกับประจวบก็รู้นะครับว่าถ้าจบเกมแล้วยังไม่ชนะอีกเนี่ยระเบิดเวลาจะทำงานหรือเปล่าแต่ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีนะครับอยู่อันดับสุดท้ายของตารางแต่ช้างป่าห้วยขาแข้งก็ยังมีนักบอลอยู่ในข่ายของมาซาฮาดะอิชิเพราะว่าเท่าที่ผมไล่ดูเกือบทุกสโมสรเนี่ยสรุปแล้วอิชิไม่ได้เปลี่ยนแปลงรายชื่อนักบอลมากนักจากชุด Kings Cup สักเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นแกนหลักหน้าเดิมๆนั่นแหละครับที่เขาเคยเรียกใช้งานอย่างอุทัยเนี่ยติด3คนเบนจามินเดวิสทุกคนเดาได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องมีส่วน2คนก็คือเจมส์เบเรสฟอร์ดใน Kings Cup เนี่ยมีชื่อในข่ายแต่ว่าพอตัดตัวปุ๊บเนี่ยไม่ติดและอีกคนก็คือโชแปงทิตาธรอักษรศรีที่กลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากตอน Kings Cup เนี่ยหลุดจากรายชื่อที่ list ไปส่วนคนที่หายจากรอบนี้ก็คือสิริมงคลรัตนภูมิและก็สยามแยบก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับยิ่งในรายของสยามแยบเนี่ยจริงๆอยู่ในข่ายครั้งที่แล้วผมก็แปลกใจนะครับเพราะว่าน้องเองเนี่ยขนาดอยู่23ยังไม่อยู่ในแผนของโค้ชวังเลยซึ่งในรอบต่อไปที่จะอุ่นเครื่องกับจีนเนี่ยก็เหมือนยังไม่อยู่ใน squad ของทางโค้ชวังด้วยส่วนไทยลีกวันนี้มีเตะกัน1คู่นะครับเป็น Friday Night เกมที่สุโขทัยซึ่งหล่นมาอันดับ13ต้องเปิดบ้านเจอกับเชียงรายฟอร์มแรงครับอยู่ที่4ตอนนี้แต่ว่าอันดับแม้จะดีแต่ในข่ายทีมชาติเนี่ยมีนักเตะติดคนเดียวนั่นก็คือมาโคบอลินีซึ่งจริงเนี่ยก็ติดมาตั้งแต่ยุคที่เล่นกับ BG มาแล้วอิชิก็ใส่รายชื่อมาตลอดนะครับอย่างใน Kings Cup เนี่ยก็อยู่ในข่ายก่อนจะโดนตัดตัวซึ่งความน่าสนใจของเกมนี้ถ้าเชียงรายชนะจะแซง BU ไปอยู่อันดับ3เลยนะครับโดยเตะกัน1ทุ่มถ่ายทอดสดทาง AIS Play ปิดท้ายเรื่องทีมชาติกันหน่อยดีกว่าครับก็มีการพูดคุยกันเพื่อหาแนวทางข้อสรุปนะครับว่าซีเกมสำหรับ U23 เนี่ยจะเอายังไง ในแง่ของสนามแข่งขันการเตรียมความพร้อมของบอลชายบอลหญิงแต่ว่าแผนในการอุ่นเครื่องเอาแค่เดือนตุลาคมนี้ก่อนแล้วกันนะครับล่าสุดก็มีข่าวดีเพราะว่าทีมไทยใน U23 ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกจะไปอุ่นเครื่องกับจีน2เกมโดยจะเป็นการอุ่นแบบปิด1นัดแล้วก็เป็นการอุ่นทางการที่มีการถ่ายทอดสดอีก1เกมก็เป็นโอกาสดีแหละครับที่โค้ชวังจะได้ทดสอบทีมซึ่งจีนเนี่ยก็ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียเหมือนกับเราด้วยเพราะว่าตามแผนเดิมตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมีกาตาร์หรือว่าคูเวตนะครับแล้วก็จะอุ่นเครื่องกับสโมสรภายในประเทศอีก1นัดแต่พอได้โปรแกรมนี้เข้ามาผมว่าชุดในการเตรียมทีมผู้เล่นมันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่วนใหญ่ก็ยกมาจากเดือนกันยายนในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนี่แหละครับเกือบหมดเลยเพราะว่าตัวที่เรียกมาไม่ค่อยมีปัญหาสโมสรก็ตอบรับในการที่จะให้โค้ชเอาเด็กมาใช้งานเพราะว่าผลงานของตัวเด็กมันดีมันก็ส่งต่อไปถึงสโมสรเด็กก็มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นสโมสรก็ไปต่อยอดได้แต่ที่น่าจับตาเนี่ยก็คือในรายของวิชั่นอินอารามเด็กอายุ18นะครับที่รูปร่างสูงใหญ่มากจะมาเติมเต็มช่วยลูกกลางอากาศกับปัญหากองหลังของเราและผมคาดว่าน่าจะมีการคุยกับสโมสรมาแล้วด้วยว่าถ้าเกิดว่ามาในรอบนี้เนี่ยช่วงซีเกมต้องปล่อยด้วยเพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่เรียกมาจะได้ไม่เสียเวลาในการเตรียมทีมซ้อมฟรีแล้วไปถึงเวลาแข่งซีเกมก็ต้องไปหานักกีฬาใหม่อีกหนึ่งคนครับที่มีการถามถึงกันตลอดเอราวัณกานิเย่โค้ชวางเองก็โดนวิจารณ์เยอะนะครับกับการไม่เรียกตัวมาในเดือนกันยายนแต่พอผลการแข่งขันมันออกมาทุกอย่างจบเลยนะครับว่าเผลอๆการมาของเอราวัณเนี่ยอาจจะนั่งสำรองด้วยถ้าเกิดเล่นสู้ตัวจริงที่ไทยไม่ได้มันไม่ใช่ว่าเอราวัณไม่เก่งแต่มันคือเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของทีมสตาฟโค้ชแล้วก็บรรยากาศใหม่ๆของเพื่อนร่วมทีมที่นักกีฬาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างพอสมควรอาจจะมีแผนเนี่ยลองเรียกตัวน้องมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอทดสอบทีมแล้วเนี่ยก็มองว่าการเจอจีนมันมีคุณภาพถึงแม้น้องจะมาในซีเกมไม่ได้แต่เชื่อว่าถ้าเป็นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายลียงน่าจะปล่อยเพียงแต่ว่าเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวต้องเช็คอาการของเอราวัณซึ่งผมทราบว่าร่างกายอาจจะยังไม่ฟิต 100% เพราะดันมีอาการบาดเจ็บอย่างที่เราทราบกันกับเกมอุ่นเครื่องของทีมสำรองที่เอราวัณเนี่ยเล่นให้กับลียงดังนั้นอาจจะข้ามไปทีนึงคือเดือนพฤศจิกายนไปเลยสำหรับทางเอราวัณกาดิเย่ที่โค้ชวางอาจจะเรียกเข้ามาคราวนี้ไอ้ประเด็นที่น่าพูดคุยมันคือภารกิจซีเกมเพราะว่าเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการในหลายชนิดกีฬานะครับเขาคุยภาพรวมกันปัญหาถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของฟุตบอลนะครับณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการจับสลากออกมาคราวนี้จับเสร็จปุ๊บเรื่องของสนามแข่งขันมันก็ต้องหาที่ลงให้ได้จะไปเตะตรงไหนเพราะเขามีการวางโครงมาแล้วนะครับว่าบอลชายเนี่ยจัด3จังหวัดก็คือกรุงเทพเชียงใหม่และก็สงขลาแน่นอนครับถ้าเกิดอยู่กรุงเทพอันนี้เรื่องดีในมุมของการเตรียมทีมเพราะว่านักกีฬาก็มาอยู่ศูนย์กลางอยู่แล้วไม่ต้องเดินทางไปมาแล้วแผนที่วางเอาไว้เนี่ยรอบรองรอบชิงยังไงเราจะแข่งที่กรุงเทพอยู่แล้วแต่อีกมุมหนึ่งครับถ้าจะเอากระแสแฟนบอลแล้วคิดว่าเฮ้ยซีเกมเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วยก็อยากได้บรรยากาศดีๆก็ต้องไปต่างจังหวัดเพราะว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยเราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสงขลาเชียงใหม่หรือว่ากาญจนบุรีล่าสุดใน Kings Cup เนี่ยแฟนบอลเต็มหมดไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครก็ตามและเหมือนสงขลาเนี่ยอยากจัดมากเพราะว่าเขาพลาดท่าใน Kings Cup ไป และเขาก็เชื่อว่าเขาพร้อมที่จะรองรับทีมแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆแต่ผมเช็คดูแล้วเนี่ยโรงแรมถ้าให้ทีมอยู่เนี่ยสบายแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าที่จัดการแข่งขันเนี่ยคือมันจะมีกีฬาชนิดอื่นด้วยนะครับมันอาจจะไม่พอตรงนี้ต้องไปศึกษาดีๆไม่ใช่มองเพียงแค่เรื่องเกมการเมืองอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าตัดตรงนั้นทิ้งไปนะเอาเรื่องของแฟนบอลผมเชื่อว่าซีเกมยังไงก็เต็มสนามแต่มันต้องมาพูดคุยนะครับให้มันชัดเจนเช่นการจัดวางโปรแกรมเรื่องของการเดินทางแล้วก็การฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬาภายในทีมด้วยเราก็ต้องห่วงเราเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยยังไงเราก็ต้องชิงความได้เปรียบไม่ใช่จะเดินทางไปมาแล้วให้คู่ต่อสู้ที่เป็นทีมแบบท็อปๆที่มีโอกาสจะเข้าชิงกับเราหรือเจอเราในรอบรองเนี่ยแข่งในกรุงเทพถ้าแบบนั้นเนี่ยเราเสียเปรียบก็ไม่ต้องไปอันนี้เรามอง2อย่างพร้อมกันคือบรรยากาศด้วยแล้วก็เรื่องของคุณภาพทีมด้วยแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องของกระแสเนี่ยยังไงไปต่างจังหวัดผมเห็นด้วย 100% คราวนี้ในกรุงเทพเนี่ยมีการพูดคุยกันด้วยว่าถ้าเกิดว่าจะแข่งขันเนี่ยราชมังสนามอาจจะไม่พร้อมเพราะเหมือนว่าจะมี1เกมที่พอเตะราชมังแล้วมันจะต่อจากพิธีเปิดเลยมันก็เหมือนมีการเสนอว่าจะไปเตะธรรมศาสตร์ไหมในเกมที่2ของรอบแบ่งกลุ่มและอย่างสงขลาที่อยากจะจัดเอาฟุตบอลไปให้ได้เนี่ยอุปสรรคก็มีเพราะว่าสงขลาเนี่ยตอนนี้เขารับไปแล้วเนี่ย8ชนิดกีฬาคราวนี้คนมองภาพว่าเฮ้ยมันก็มีแค่ที่พักของนักกีฬายังไงก็พอแต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคูณ8เข้าไปมีชนิดกีฬาอื่นด้วยนักกีฬารวมกัน8ชนิดมีเจ้าที่มีสตาฟมีเจ้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วก็เรื่องของสนามเนี่ยมันก็มีสนามฝึกซ้อมเพียงพอหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรีบเคาะและต้องรีบจัดการซึ่งผมเชื่อว่ามันก็ต้องได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ว่าสุดท้ายจะเตะที่กรุงเทพต่อเนื่องยาวจนถึงนัดชิงเลยไหมหรือว่าจะไปสงขลาจริงๆแฟนบอลคิดยังไงกับฟุตบอลซีเกมบอลชายของเราควรจะไปลงล็อกในจังหวัดไหนลองเสนอความคิดมาดูกันหน่อยทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ